Solo rank วันนี้เจก็ยังคงเล่นตำแหน่ง roam โดยรอบนี้เจได้เลือกเป็น First Pick ซึ่งไม่มีใครในทีมเลือกเจก็เลยตัดสินใจเลือกหม้อทอดไป แน่นอนว่าตอนนั้นทุกอย่างก็ดูปกติดีจนกระทั่ง offlane ทีมเจได้โอกาสเลือกเชลจ้าอย่างที่เห็น offlane ทีมเจตัดสินใจหยิบอลิสขึ้นมา โอ้โหนาทีนั้นเจ๊ก็คือแบบอีหยังวะ อยู่ในใจมีเป็นหมื่นล้านคำเลยจ้า แต่เพื่อชัยชนะของทีมจึงตัดสินใจพิมพ์ออกไปว่าให้อลิสมา roam แล้วเดี๋ยวเจ๊จะไป off ให้ แน่นอนว่าอลิสตอบตกลงด้วยเหตุนี้เจ๊จึงต้องโยกไปเล่นตำแหน่ง offlane แบบปลงๆด้วยประการฉะนี้ ซึ่งนับตั้งแต่เริ่มเกมมาเจ๊ก็ยืนเลนได้เป็นอย่างดี จนกระทั่งในช็อตนี้ ความที่เห็นว่าป่าทีมเจ๊มาเติมแล้วเจ๊ก็เลยเข้าไปเปิด fight กับแพนด้ากลับกลายเป็นว่าพวกเราไม่สามารถปิด damage แพนด้าได้แถมยังกลายเป็นว่าแรันดอร์ฝั่งตรงข้ามก็มาเติมเลนด้วยพอดี เช่นนี้แล้วเจ๊กับป่าก็เลยซีแง่แกไปตามระเบียบ แต่ก็ยังนับว่าโชคดีที่ลิเลียนามาเติมทันพอดีป้อมบนของเจ๊จึงรอดไป ว่าแล้วระหว่างรอเกิดเจ๊ก็เลยลงไปส่องเลนล่างเสียหน่อยมันจะได้พบกับ carry ทีมเจ๊ที่ยืนนิ่งเป็นอนุสาวรีย์ให้ฝั่งตรงข้ามปิด kill ไปแบบง่ายดายนาทีนั้นเจ๊ก็เลยได้แต่ร้องว่าชิบหาย เนื่องจากมั่นใจว่าเทลอนัสต้องหลุดออกจากเกมไปแล้วแน่ๆยังดีที่ค้างนิ่งอยู่ได้ไม่นานนะเทลอนัสก็เดินออกมาจากป้อม เจ๊จึงโล่งใจนึกว่านางจะต้องกลับเข้าเกมมาแล้วแน่ๆ จากนั้นขณะที่เจ๊กำลังทำเลนล่างเพื่อที่จะ dive ป้อมล่างของฝั่งตรงข้าม เทลอเนสก็ตามมาช่วยเติม damage ให้จนสุดท้ายเจ๊กับเทลก็เลยสามารถ dive ป้อมล่างของฝั่งตรงข้ามได้มาอย่างง่ายดายจากนั้นแล้วเจ๊จึงโยกไปเลนกลาง โดยกะว่าจะเดินผ่านขึ้นไปเลนบน ว่าแต่เดินมาชนกับ fight ที่เกิดขึ้นที่เลนกลางพอดี เจ๊จึงแวะที่เลนนี้เพื่อช่วยปิด kill เอรันดอร์ไปก่อนแต่แม้ฝั่งตรงข้ามจะสูญเสียป่าไปแล้ว พวกเขาก็ยังคงสู้ไม่ถอย จึงทำให้จังหวะนี้พวกเรามัวแต่หยั่งเชิงกันไปมาตอนที่แอนเนตจะเป็นฝ่ายพลาดท่า เลยถูกเจ๊กับลิเอน่าช่วยกันปิด kill คาป้อมไป ซึ่งตอนนั้นทีแรกเจ๊ก็กะจะ dive ป้อมกลางต่อ แต่ด้วยความที่เหลือบไปเห็นว่าเลนบน creep กำลังจะเข้าเจ๊จึงละทิ้งการ dive ป้อมกลางของฝั่งตรงข้ามแล้วโยกกลับมาทำเลนบนของตัวเองก่อน ซึ่งตอนนั้นด้วยความที่ป่าตามมาเติมพอดี พวกเราจึงช่วยกันเลี้ยง wave creep ก่อนที่จะขึ้นมา dive ป้อมบนของฝั่งตรงข้ามจนแตกไป แล้วจังหวะนั้นเองเจ๊ก็เข้าไปกด ulti อย่างโคตรห้าว ก่อนจะรีบฉบถอยออกมาด้วยความที่เห็นว่าฝั่งตรงข้ามมากันเป็นโขลงว่าด้าฝั่งตรงข้ามกลับไม่ยอมถอย นางตรงเข้ามาบวกแบบชนิดกาจะสอยทีมพวกเจ๊จนสุดท้ายด้าก็เลยถูกทีมพวกเจ๊สวนจนเกือบขีดจุดนี้เองแอนเนตที่ฝั่งตรงข้ามจึงเสียสละชีวิตตัวเองเพื่อปกป้องด้าเอาไว้ ต่อมาเมื่อจบจาก fight นั้นเจ๊ก็กลับมาทำหน้าที่ offlane ต่อ นั่นคือการแยกดันเลนเงียบๆคนเดียวไป แต่ใครจะไปคิดว่าจังหวะนี้เจ๊จะมีโอกาสได้1-1กับเอรันดอร์ก่อนที่เจ๊จะหลุดหัวเราะเนื่องจากเอรันดอร์ตายเพราะถูก creep ยิง แต่กรรมมันก็ตามเร็วจริง นั่นคือด้วยความที่มัวแต่หัวเราะเอรันดอร์เลยลืมกด heal สุดท้ายเจ๊ก็เลยปิ้วขีดตามไปโหเจ๊เลยอยากร้องไห้ ยังดีที่หลังจากนั้นก็ไม่ต้องเศร้าเสียใจมาก เนื่องจากในจังหวะที่ God Slayer เกิดมันกลายเป็นว่าฝั่งตรงข้ามไม่รู้อยู่ที่ไหนทีมว่าเจ๊จึงไปเปิดเอา God Slayer ตัวนี้มาได้ และแน่นอนว่าตามสูตรจ้าเมื่อเราได้ God Slayer ตัวนี้ ทีมพวกเจ๊จึงมารวมกันอยู่ที่เลนกลางแบบไม่ได้นัดหมาย และแล้วสุดท้ายทีมพวกเราก็สามารถขึ้นมาใหญ่เขาได้แล้วก็เป็นฝ่าย victory ไปในที่สุดโหยว่าแล้วก็โคตรโล่งจากที่ทีแรกเจ๊คิดว่าแมตช์นี้จะต้องปงแล้วเพราะว่าถูกแย่งเลนกลับกลายเป็นว่านอกจากจะได้1ดาวแล้วดันมีบัตรเพิ่มดาวอีก1ดวงถ้าเกิดได้ MVP ใช่แล้วจ้ามง MVP ก็ตกเป็นของเจ๊ในเกมนี้นั้นแล้วในแมตช์นี้เจ๊จึงได้รับดาวมาถึง2ดวงด้วยกัน แต่นั่นยังไม่ใช่สิ่งที่เจ๊เซอร์ไพรส์เท่ากับจังหวะนี้ นั่นคือเมื่อตัดเข้าสู่หน้าสถิติแล้วเจ๊จึงได้พบว่า carry ในทีมฉัน AFK จ้า โอ้โห เกมนี้มันเกมอะไรวะ นอกจากจะโดนแย่งตำแหน่งแล้ว ไม่แคล้วเจอ carry ที่เป็น AI ซะงั้น แต่ผลสุดท้ายเจ๊ดันกลายเป็นฝ่ายชนะไปเสียได้ โหให้ตายสงสัยเจ๊จะใช้แต้มบุญหมดในเกมนี้ไปแล้วแน่เลย